เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผมโจ๊บนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะมาเปิด กล่องนะฮะอาวุธอุปกรณ์ Dedicate นะฮะหรือคือเป็นอุปกรณ์ประจำตัวของพวกตัวละครนะครับ หรือคือของรักกันเองของรักของตัวละครในเกมนะครับ ก็ทางเกมเพิ่งได้จะเอาเข้ามานะครับ ก็ให้เรามาสุ่มเล่นกันนะครับ ก็นี่เลยครับนี่อย่างที่เห็นครับในกล่องฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยครับ เปิดต่อ1ครั้งก็30 รูบี้นะฮะอาวุธพวกอุปกรณ์ที่เราได้ก็โอ้เพียบครับ ก็สุ่มเอาก็จะมีทั้งของแรและของกากนะฮะก็จะมาดูกันว่าเดี๋ยวผมจะเปิดสักประมาณ 20-30 ชิ้นนะฮะ จะถึงเปล่าก็ไม่แน่ใจนะน่าจะสักประมาณ 20 ชิ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ จะได้ของแรหรือเปล่านะฮะมา โอเค มาเริ่มเลยครับที่ชิ้นแรกนะฮะ มา 1 2 3 พัว อันนี้คือของธรรมดานะฮะถ้าเกิดเป็นของแรเนี่ย ไอ้ตรงเนี่ยอักษรตรงเนี้ยมันจะยาวมากวงเล็บอะครับ มันจะยาวประมาณครึ่งเลยเนี่ยครับประมาณเนี้ย ให้ดูกันแล้วกันครับ ต่อไป พัว อันนี้เป็นปิ่นปักผมของโซอีนะครับ แต่นี้เป็นอาวุธประจำตัวของอันนี้นะ ของไอ เฟิงเยี่ยนอ่ะผู้หยงอะครับ นั่นเอง ก็คู่นี้เขาซัมติงกันนะฮะ ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนสิ่งของกันเป็นเรื่องธรรมดา เพื่อ จะได้ปะเนี่ย ปีของเฮโรเนีย ไปยาวๆจนกว่าจะเต็ม โอ้โห แต่ละชิ้นน่ะไม่ได้แลๆบ้างเลย โห แย่ดวงผมแย่มากเลย ตัวนี้เป็น Dedicate ใหม่นะ ก็เป็นของเรเชลนั่นเองนะฮะ ก็เป็นโบนะครับ โบที่แบบว่าแตกแบบ ยังไงอะแบบ มันพังแล้วอะ <laughs> นะครับ ว้า ไม่มีแลเลยสักอัน ไม่มีแลเลยสักอัน โอ้ ออฟเลือด ดีดี แต่ว่ามันไม่ใช่อาวุธ top นะอยากได้อาวุธ top มากกว่า โอ้ โหตันนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของสักครู่นะฮะ โอเคครับ กลับมาแล้วครับ ก็หลังจากที่ผมไปตีบวกมาแล้วก็ล้มเหลวกับความง่อยนะฮะ <laughs> คือ โอ้ย ตีไม่ติดเลยนะครับ พอติดแล้วก็ล้มเหลวนะฮะ ก็โอ้เสียดายแย่เหมือนกัน โอเค มาต่อกันเลยครับ อีกประมาณสัก10 ชิ้นนะฮะ มาพร้อม ปึ๊บ อ๋อ แต่ละชิ้น ขอแร่ๆสักชิ้นน่าจะเป็นพระคุณมาก ใส่รวมผมไม่ดีแน่เลย รัวๆจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห ไม่มีเลยอะไม่ออกเลย ว้าไม่ออกเลยอ่ะ โอเคครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ <laughs> ก็ มันไม่ค่อยจะออกเลยนะครับคือเรียกว่าไม่ออกเลยดีกว่านะฮะก็ดวงผมอาจจะแย่เองนะครับ แล้วใครที่มีรูบี้อยู่ก็อยากจะมาลองเสี่ยงดวงเพื่อที่จะหาอาวุธ top เนี่ยมาใส่กับตัวละครของเราก็ ลองเข้ามาที่เมนูนี้ได้นะครับมาที่ shop ของโคอี้ได้นะฮะ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไหมแต่ว่าผมจากที่ผมดูจากทางแชทอะคือก็คุยกับเพื่อนๆผมนะครับทางแชทเขาบอกว่าเขาได้กันมาหลายชิ้นแล้วนะฮะเขาเปิดกัน30เขาเปิด30ชิ้นเขาได้ประมาณ 4-5 อันนะฮะของ top นะ แล้วก็อีกคนก็เปิดมา10ชิ้นได้ top มา2ชิ้น บางคนก็ เปิดแค่ไม่กี่อันนะฮะ5-6อันก็ได้ชิ้นหนึ่งโห แต่นี่มากับเรานี่มันแย่มากนะฮะโอเคก็ไม่บ่นอะไรมากดีกว่านะแค่นี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวครั้งหน้าก็ จะมาเปิดอะไรที่มันสวยๆให้ดูอีกนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ สวัสดีครับ
ดูแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ